สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GCAP Morning Report ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2557 ค่ะ สรุปข่าวและแนวโน้มทองคำประจำวัน ตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภค และผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานที่ดีของสหรัฐส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐปรับตัวแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆ ค่ะ แต่หลังจากนั้นตัวเลขภาคอุตสาหกรรมของสหรัฐซึ่งออกมาไม่สู้ดีนัก ก็ฉุดให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง แต่ยังคงทรงตัวอยู่เหนือระดับ 80 เทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆ ค่ะ ส่วนราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากข้อมูลทางเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาดี ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่ำกว่า 1,300 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ แต่ในส่วนข้อมูลจากกองทุนทองคำ SPDR เมื่อคืนนี้ค่ะ SPDR ได้เข้าถือทองคำเพิ่มขึ้น 1.79 ตันค่ะ ค่าเงินบาทเช้านี้ค่ะ ยังถือว่าทรงตัวต่อเนื่องจากเมื่อวาน โดยแกว่งตัวที่ระดับ 32.45 ถึง 32.55 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งยังต้องติดตามสถานการณ์ทางด้านการเมืองในประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ค่ะสูงสุดอยู่ที่ระดับ 1,302.9 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ต่ำสุดอยู่ที่ระดับ 1,290.90 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และปิดที่ระดับ 1,296.80 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลง 0.90 ขออภัยค่ะ ปรับลดลง 8.90 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ราคาซิลเวอร์ปิดที่ระดับ 19.46 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ปรับลดลง 0.29 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ราคาน้ำมันดิบปิดตลาดที่ระดับ 101.50 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปรับลดลง 0.87 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดที่ระดับ 16,446.81 จุด ปรับลดลง 167.16 จุดค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศไปเมื่อวานนะคะ ดัชนีราคาผู้บริโภคประกาศออกมามากกว่าที่คาดการณ์ค่ะอยู่ที่ 0.2% ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประกาศออกมาน้อยกว่าที่คาดค่ะอยู่ที่ 297,000 ราย ดัชนีภาคการผลิตสาขาฟิลาเดลเฟีย ประกาศออกมามากกว่าที่คาดค่ะอยู่ที่ 15.4 ค่ะ และสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในวันนี้นะคะ การขออนุญาตสร้าง ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ 1.00 คาดกันว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะอยู่ที่ 1.01 ค่ะ การเริ่มก่อสร้างบ้าน ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ 0.95 คาดการว่าจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ 0.98 ความเชื่อมั่นผู้บริโภค ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ 84.1 คาดการว่าจะเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ 84.7 ค่ะ